สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ จะทำอะไรกินเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกไว้เนี่ยนะคะ มันดีต่อใจอย่างเงี้ยนะคะอ๋อที่พูดนี้อ้างไปงั้นนะคะ ตัวเองไม่ได้ปลูกหรอกค่ะแม่ปลูกนะคะ ก็มาลักผักชีใบยาวแม่เลยค่ะ เตรียมกินลาบมื้อกลางวันเนี่ยแหละนะคะเออก็ไม่สวยนักนะคะ ผักนะคะ แต่ว่าพอรับประทานได้นะคะ ทานกับลาบเอออร่อยสิท่านะคะ ตอนนี้เออโหระพาบ้านพี่ปูไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็จะเลือกยอดงามๆไปรับประทานกันดีกว่านะคะ เรามาแอบเอาใบบัวบกไปสักหน่อยนะคะ ไปทานกับลาบของเรานะคะ สะระแหน่อีกสักช่อนะคะ เอ๊ะนี่พี่ปูมารายการทำอาหารหรือรายการปลูกผักก็ไม่รู้สิเนี่ย พี่ปูก็มาเตรียมหั่นผักนะคะ จัดจานแล้วก็หั่นผักที่จะใส่เข้าไปในลาบของพี่ปูนะคะ พี่ปูชอบเครื่องแน่นนะคะ ผักชีใบยาวนะคะ หั่นเข้าไปค่ะ เดี๋ยวรวมกันนะคะ ใส่หลายๆอย่าง อร่อยดี โหระพานะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ แม่พี่ปูชอบให้หั่นนะคะ รวมกันในฝั่งหนึ่งเลยนะคะ พี่ปูก็เตรียมหั่นมะนาวไว้นะคะ มาพบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะท่านผู้ชมพบกันวันละนิดจิตจะแจ่มใสนะคะ ที่เห็นนอนแอ่งแมงอยู่ในกระทะไม่ใช่อะไรนะคะ หนังหมูของพี่ปูนั่นเองนะคะ พี่ปูก็ต้มสักพอประมาณนะคะ ซื้อมาเยอะกว่านี้ก็แบ่งไปพะโล้บ้าง แบ่งไปทำนู่นทำนี่นะคะ ตามเมนูที่พี่ปูลงไปแหละ แต่วันนี้พี่ปูอยากจะกินลาบหนังหมูนะคะ ก็คือลาบหมูสับกับหนังหมูแบบง่ายๆแซ่บๆนะคะ มันจะไปยากอะไรล่ะคะ เราก็เคี่ยวหนังหมูให้นุ่มก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเหนียวเกินไปนะคะ ฟันเฟืองของเราจะไม่ไหวนะคะ ตามอายุนะคะ ตามอายุ หลังจากยุ่ยแล้วนะคะ เราก็หั่นสิคะ หั่นตามรูปทรงที่เราต้องการแหละ พี่ปูนึกอยากจะกินเอ่อยำหนังหมูนะคะ แต่พี่ปูไม่ชอบแบบใส่เอ่อมะพร้าวนะคะ ไม่ชอบแบบนั้นเลยก็เป็นลาบธรรมดานี่นะคะ ลาบหมูแล้วก็ใส่หนังเข้าไปด้วย เอาแบบแซ่บๆนะคะ เอาง่ายๆ พี่ปูมีหมูบดสำเร็จรูปนะคะ พี่ปูก็จะเอามาคั่วในกระทะนี่แหละนะคะ ง่ายๆ แถมในระหว่างคั่วนะคะ พี่ปูก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ เราก็คั่วจนสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะใส่พริกลาบลงไปนะคะ นี่นะคะพี่ปูจะมีพริกลาบนะคะติดตู้เย็นอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าบ้านพี่ปูนี่พร้อมกินอยู่เสมอนะคะในพริกลาบก็จะมีนะคะข่านะคะหอมแดงนะคะกระเทียมนะคะแล้วก็พริกขั่วนะนะคะที่ตำเข้ากันไว้เนี่ยนะคะพร้อมรบอยู่เสมอนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ ตอนนี้พี่ปูจะบีบแบบกะรสชาติก่อนนะคะน้ำปลาพี่ปูใส่ไปตอนคั่วหมูแล้วนะคะ บีบไม่ยั้งค่ะ ใส่ตามรสชาติที่ชอบหรือเรียกอีกอย่างว่ารสมือนะคะ ลาบบ้านพี่ปูนะคะพี่ปูจะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ บอกแล้วนะคะครัว PUPUN เนี่ยนะคะงอกอยู่ตลอดเวลานะคะเมื่อกี้ปรุงไปได้ครึ่งยกปรากฏว่าลืมหั่นหอมแดงนะคะ โอ๊ย ยังอยู่ค่ะนิ้วยังอยู่นะคะ นี่นะคะหลังจากที่นิ้วเรายังอยู่นะคะเราเลยมีมือทำอาหารต่อไปนะคะพี่ปูก็เอาหอมแดงเนี่ยมาใส่นะคะแล้วคนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะเริ่มชิมรสชาติแล้วนะคะพี่ปูบอกแล้วพี่ปูไม่ทำอะไรที่มันยากนะคะ พี่ปูชิมไปแล้วนะคะปรากฏว่าขาดความอร่อยค่ะรสอร่อยไม่มีนะคะพี่ปูใส่น้ำกระเทียมดองลงไปอีกนะคะ พร้อมกับเพิ่มมะนาวนะคะ พริกลาบที่พี่ปูใส่ไปพี่ปูใส่ให้หอมๆเฉยๆนะคะแต่ว่าพี่ปูจะต้องมาเติมพริกขั่วแน่นอนค่ะ พี่ปูก็ชิมได้รสชาติถูกใจแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ผักที่หั่นลงไปนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าแม่พี่ปูหิวแล้วพี่ปูใช้ล้างเห็ดสี่โลเลยนะคะ นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับพี่ปูนี่ลาบหนังหมูพี่ปูพอใจแล้วนะคะในรสชาติแบบนี้นะคะพี่ปูไม่ชอบใส่เอ่อมะพร้าวนะคะพี่ปูบอกแล้วอร่อยจังเลยแซ่บอยากจะให้ลองจังเลยอะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะคะง่ายๆค่ะเออพี่ปูก็เกือบจะลืมแล้วลาบมันต้องใส่ข้าวคั่วนะคะนี่นะคะข้าวคั่วที่คั่วไว้นะคะก่อนจะจัดจานเราก็ต้องใส่ข้าวคั่วก่อนสิคะ วันนี้พาออกนอกสถานที่เลยนะคะเบื่อบรรยากาศในครัวนะคะมาปิดคลิปข้างนอกกันดีกว่านะคะว่า เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมลาบหนังหมูของพี่ปูนะคะก็เป็นผักเป็นหญ้าที่แม่ปลูกไว้นี่แหละนะคะแล้วก็จัดจานง่ายๆเลยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ